เรื่องต่อมานะครับจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงที่ชื่อร้านเก๋มากครับนั่นก็คือเตี๋ยวเตาตาล ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงหน้าตาน่าทานที่เห็นอยู่นี้นะครับราคาเพียงชามละ 25 บาท คุณลุงจุกหรือว่าคุณลุงนพดลพวงอินวัย 61 ปี และคุณป้าพลอยเจ้าของร้านนะครับเป็นชาวสวนมะพร้าวดัดแปลงโรงเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวหรือที่เรียกว่าเตาตาลมาเปิดร้านเตี๋ยวเตาตาลได้ 2 ปี ตั้งอยู่ที่ตำบลลาดใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามครับเมนูเด็ดของร้านนะครับคือก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงที่ใช้น้ำตาลมะพร้าวเคี่ยวแท้สูตรโบราณเป็นส่วนผสม คุณลุงครับน้ำตาลมะพร้าวเคี่ยวที่ใส่ในก๋วยเตี๋ยวเนี่ยครับต่างจากน้ำตาลทรายยังไงครับ
ตาลเคี่ยว มันมีคุณสมบัติที่พิเศษคือ ความหอมละมุนและรสชาติที่ไม่เหมือนกับ น้ำตาลที่ในท้องตลาด ผมขอบอกว่าน้ำตาลเคี่ยวเนี่ยมันใช้เวลานานและต้นทุนสูงครับ และกลิ่นจะหอมกว่าเคี่ยวเนี่ยใช้เวลาเป็นชั่วโมงครับกว่าจากน้ำจะเป็นเนื้อนะครับ
คุณลุงช่วยบรรยายความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวที่ร้านลุงหน่อยได้ไหมครับว่าการใส่น้ำตาลมะพร้าวเนี่ยมันอร่อยพิเศษยังไงบ้างครับ
ไม่เหมือนใครแล้วครับไม่รู้จะบรรยายไงแล้วครับ
โอ้โหคุณลุงจุกตอบได้ perfect มากครับขายราคาเพียงชามละ25 บาทอยู่ได้ยังไงครับคุณลุง
ขายได้ครับ เพราะเป็นพื้นบ้านของเราราคาประมาณนี้ เราเน้นเรื่องพื้นที่ด้วยครับ ผู้คนในพื้นที่ก็ ต้องราคานี้ครับประมาณนี้ครับ เราไม่ใช่ขายในเมืองหรือขายในห้างครับ
แล้วยอดขายตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เอางี้ดีกว่าครับ ยอดขายเราดีมากครับ ดีกว่าสมัยทำตาลหลายเท่าครับขอเชิญคุณกันด้วยนะครับ อย่าลืมให้คุณกันมาเยือนร้านเรานะครับ <laughs> แล้วคุณที่คนสัมภาษณ์เชิญมาเยือนร้านเราด้วยครับ
โอ้โหคุณลุงจุกน่ารักมากๆนะครับผมไว้มีโอกาสเนี่ยผมจะแวะไปชิมก๋วยเตี๋ยวของคุณลุงนะครับ อยากรู้ว่าก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำแดงที่ใช้น้ำตาลมะพร้าวเคี่ยวแท้สูตรโบราณเนี่ยจะอร่อยขนาดไหนนะครับยังไงก็ใครที่อยากจะไปชิมนะครับผมก็สามารถติดต่อร้านคุณลุงนะครับเตี๋ยวเตาตาลได้ตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอนี่เลยครับ ชีวิตก็เหมือนน้ำก๋วยเตี๋ยว มีครบทุกรส เปรี้ยวหวานเผ็ดเค็ม ไม่ครบนะขาดขม